หิวแห้งเลยพี่น้องเอ้ย กับทักทายสบายดีและสวัสดีเนาะพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคน บ่ว่าอยู่ไกลอยู่ไกลอยู่ภายในแล้วก็ต่างประเทศพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่ลอยก็ได้มี เวลาพี่น้องเอ้ยก็บ่หลายปานใด มีเวลาพักเวียกอยู่ หนึ่งวันทุกคนเนาะ ยามค่ำๆแลงๆมื้อนี้บ่ลอยก็มาให้มานาคือเก่าคือเดิมทุกคนเอ้ย ตอนนี้ก็ ค่ำเติบแล้วได้พี่น้องเอ้ยบ่ลอยก็สิมากะเกียมเกลือเป็ดเกลือไก่เอาเป็ดเอาไก่เข้าคอกเนาะแต่บ่ทันฮอดเวลาบ่ลอยก็ สิพาพี่พาน้องเฮาไปเดินชมวิวแบบทุ่งไร่ทุ่งนาพี่น้องเอ้ย ยามเดือน เดือนนี้ยังวะ เดือนสามลาวพี่น้องเอ้ย ตอนนี้บ่ลอยอยู่ใกล้กับกองเฟือง อยู่ไร่อยู่นาของบ่ลอยเองนี่เนาะพี่น้องเนาะ และตอนนี้บ่ลอยสิพาพี่น้องเฮาไปชมทุ่งไร่ทุ่งนาเพราะว่าบ่ลอยเลี้ยวลงกลางทุ่งนี่เห็นดอกจานแดงเฮืออยู่เลยพี่น้องเอ้ย เป็นตาแบบธรรมชาติบ้านนาเฮานะพี่น้องเอ้ย อยากให้พี่ให้น้องเฮาไปเบิ่งไปชมนำกันว่ามันสิบรรยากาศมันสิจบงามส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะไปพี่น้องไป ตอนนี้กำลังพาพี่พาน้องเฮาเดินลงทุ่งอยู่พี่น้องเอ้ย ลงไปชมแบบ ธรรมชาติบ้านทุ่งบ้านนาเฮาเนาะ กำลังเดินไปพูนพี่น้องเอ้ย เดินไปที่กกจานพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะไปชมดอกจาน แบบสีงามๆเลยแหละทุกคน อาย่างมาคนนี้ก็ เจอกับงัวได้ลูกใหม่ๆพี่น้องเอ้ย เนาะ บ่ฮู้ว่ามันสิชนบ่ลอยหรือบ่ เพอมันห่วงลูกมันได้พี่น้องเอ้ย นี่ <coughs> หาก็สิได้อยู่ประมาณ จักสองสามมื้อนี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าย่างมาใส่บ่ลอยเฉยพี่น้องเอ้ย อ่านอ่านอ่าน โอ้ คันมันแม่นแนวนี้บ่ลอยก็บ่กล้าเข้าใกล้คือกันเด้อพี่น้องเอ้ย นี่ นี่มันห่วงลูกมันพี่น้อง บ่ลอยยองๆเข้าใกล้แล้วเบิ่งก่อน หาไม้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันเป็นแนวนี้มันก็บ่กล้าเข้าใกล้คือกันเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะ มาลอยหาไม้ก่อนพี่น้องเอ้ยเตาะๆให้มันออกจากทางก่อน สงสัยหาก็ได้มื้อวานนี่ได้พี่น้องเอ้ย นี่ หาก็ได้ใหม่ๆเลยแหละพี่น้องเอ้ย ต้นจานนี่ก็มีหลายต้นพี่น้องนะต้นนั้นกำลังแดงเฮืออยู่เลย บรรยากาศทงไห่ทงนายามแลงมันก็สิประมาณนี้เลยพี่น้องเอ้ย ยามนี้เนาะ กะบ่ลอยออนซ้อนตั้งแต่ดอกจานนี่เลยพี่น้องเอ้ย มันคืองามแท้ บ่ลอยก็เลยสิพาพี่พาน้องเขา เดินไปเที่ยวไปชมไป อันน่ะเบิ่งพี่น้องพี่น้องเนาะมันเป็นตาชมพี่น้องเอ้ยเพราะว่ามันงามนะ มาฮอดต้นมันแล้วพี่น้องเอ้ย อ่า งามแฮงพี่น้อง นี่ งามเนาะพี่น้องเนาะ บ่ลอยอดบ่ได้ก็เลยแม่นลงมาพี่น้องเอ้ย บรรยากาศทงไห่ทงยะทงนาช่วงหน้าแล้งมันก็สิประมาณนี้แหละทุกคนเลย เนาะ ส่วนใหญ่ก็ยามนี้ก็ คนก็บ่ค่อยออกมาให้มานาปานใดพี่น้องเลย เขาไปแต่ส่วนหลายเขาไปแต่สวนมันต้นยามนี้ ออกมาทงไห่ทงนายามนี้เรียบทางใดก็เห็นแต่ต้นจานเลยพี่น้อง เห็นแต่ดอกจาน แดงเฮืออยู่ ทั้งพุ่นกับผู้พี่น้อง เห็นแต่ต้นจานแล้วพี่น้องยามนี่ดอกออกมาทงให้ทงหน้านี่คอยออกกลางทงนี่ คันเห็นต้นจานอยู่ไสเลยเห็นดอกมันลดพี่น้องยามนี่ งามแฮงทุกคนเลย เข้าสู่หน้าแล้งกะ คือว่าอะไรพี่น้องเอ้ยดินแห้ง ตาม กลางไร่กลางนาก็มีแต่ดินแตกดินแห้งแหล้ว บรรยากาศก็อยาก เงียบๆจังน้อยเนาะเพราะว่ามันบ่มีคน ออกมาทงมา นาปานใดเด้ มีอยู่กะเล็กน้อยพี่น้องเอ้ย นี่ต้นนี้ก็โอ้ยกำลังแดงอยู่ บ่ร้อยก็รอฮอดเวลาแล้วก็ สิเกลือหมูเกลือไก่พี่น้องเอ้ย เนาะ แล้วก็สิ เอาไก่ลงจากหางพี่น้องเพราะว่า ไก่ฮะมันเบาะมันเกิดลูกใหม่เลยค่ะลูกมันยังอ่อนๆยังน้อยๆอยู่นะทุกคนเลย บ่ร้อยก็สิจับลงจากหางเลยก็สิเอามือไว้เฮือนพอเลยพี่น้องเอ้ย เนาะมาตอนค่ำตอนแลงมันนี่ก็ ก็ถือโอกาสพาพี่น้องเขาชมทงให้ตรงนาเลยนะ เพราะว่า บ่ลอยได้ติดธุระหลายมื้อหลายวันแล้วบ่ได้ลง คลิปลงภาพให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งเนาะจังใดก็ขอ กำลังใจจากพี่จากน้องคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ขอฝากเข้าไปเบิ่งติดตามให้บ่ลอย เพื่อเป็นกำลังใจเนาะ พอถึงเวลาเกลือหมูเกลือไก่แล้วบ่ลอยก็สิเอาไก่ลงจากหางก่อนพี่น้องเอ้ย เนาะสิเอาไก่แม่ลูกอ่อนนี่ลงจากหางก่อนพี่น้องเอ้ย แปด สิบ สอง สิบสามโตพี่น้องเอ้ย ได้สิบสามโต ลูกมันนะพี่น้องได้สิบสามโต ก็ถือว่าหลายสมควรพี่น้องเอ้ย แม่นี่ได้สิบสามตัว ออกบ่หมดพี่น้องเอ้ยยังอยู่สี่ ยังไข่อยู่สี่หน่วยพี่น้อง ก็แสดงว่ามันเน่ามันอิหยังแหละทุกคนเอ้ย ฮอดเวลาแล้วบ่ร้อยก็สิเกลือเป็ดเกลือไก่ก่อนทุกคนเอ้ยบัดนี้ ก่อนอื่นก็สิเอาเป็ดเอาไก่เข้าคอกก่อน โอ้หำนี่มีอยู่บ่เด้หำนี่เนาะ สงสัยหำบ่ลอยหมดเลยทุกคนเลย โอ้หำหมดเลยพี่น้อง เฮ็ดได้บัดนี้ หำก็ยังเหลือบ่หลายพี่น้องเอ้ย ถึงเวลาแล้ว ทำก็เหลือหน่อยหนึ่งทุกคนเลย ข้าวสารก็เหลือบ่หลายอีกพี่น้องเอ้ย บ่ลอยก็บ่ได้มาเติมอีกเนาะ ผึกข้าวสารเข้าไป เคาะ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  เคาะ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  เคาะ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  ฮะ เข้าได้ประมาณนี้แหละทุกคนเลย สมบัติเข้าก็ปล่อยมันนอนอยู่นอกเอา สำหรับหมูนี่ก็บ่ร้อยต้มเข่าเอาได้พี่น้องเอ้ยมันนี่ หำหมดทุกคนเลยโอ้ย เลี้ยงหมูก็ยากนำหำทุกคนเนาะ อันนี้ก็สิไปเกลือหมูก่อนพี่น้องเอ้ยแล้วจึงสิมาจับไก่อีกแม่หนึ่งเนาะแม่ลูกอ่อน ไปเกลือหมูก่อนทุกคนเลย นี่ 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 หิวแห้งเลยพี่น้องเอ้ย อ่าตื่มอีกหน่อยก่อนทุกคนเลยตอนบ่มีหำเนาะ มีแต่เข่า จับไก่อีกแม่นี่ก่อนทุกคนเลย อ่าสำหรับเวียกมื้อนี้ก็ ก็คือว่าจบเพียงเท่านี้พี่น้องเอ้ยเนาะ ขอขอบใจน้ำพี่น้ำน้องบัดนี้น้ำท่านผู้ชม ทุกท่านเนาะ ขอฝากพี่ฝากน้องเข้าไปติดตามบ่าวหลอยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้ขอบ่าวหลอยก็ขอกล่าวคำว่าขอขอบใจเนาะพี่น้องเนาะ